ช่วงเวลาแห่งความฟินของเหล่าสาวกทุเรียนกลับมาอีกครั้ง หน้าทุเรียนแบบนี้หลายๆคนคงมองหาทุเรียนพันธุ์อร่อยที่ถูกใจกันแล้ว และในวันนี้เราจะพาไปดู สิบ สายพันธุ์ทุเรียนยอดฮิต พันธุ์ไหนจะถูกใจ ถูกปากใครกันบ้างไปดูกัน หนึ่ง ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นที่นิยมปลูกในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ราคาค่อนข้างสูงและหารับประทานได้ยาก ลักษณะของทุเรียน ทุเรียนจะมีเปลือกหนาขนาดปานกลาง เมล็ดกลมใหญ่ เนื้อทุเรียนสีเหลือง เนื้อเนียนสวย รสสัมผัสจะนุ่ม รสชาติของทุเรียนนั้นจะหอมมันหวานกลมกล่อม ช่วงเวลาที่อร่อย ต้องทานตอนสุกกำลังพอดี สอง ทุเรียนพันธุ์ชะนี ทุเรียนพันธุ์ชะนีเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยอดฮิตที่มักนำมาแปรรูปเป็นอาหารหรือขนม เช่น ไอศกรีมทุเรียน น้ำทุเรียนปั่น ข้าวเหนียวทุเรียน ลักษณะของทุเรียนพันธุ์ชะนี จะมีหนามที่มีขนาดใหญ่และสั้น จะมีระยะห่างระหว่างหนาม ผลของทุเรียนพันธุ์ชะนีจะมีตั้งแต่ขนาดปานกลางถึงใหญ่ เนื้อจะมีสีเหลืองจัด เมล็ดน้อยและเล็ก ทุเรียนพันธุ์ชะนีนั้นต้องทานตอนสุกในปิงถึงจะอร่อย และมีรสชาติหวานมาก สาม ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง พันธุ์ยอดฮิตของคนรักทุเรียนจะมีกลิ่นที่ไม่แรง และรสชาติทานง่าย ลักษณะของทุเรียนพันธุ์นี้ ผลจะมีขนาดใหญ่ หนามจะแหลม น้ำหนักต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม สีทุเรียนจะมีสีเหลืองอ่อน เนื้อสัมผัสที่มีความละเอียด และแห้งไม่ติดมือ เมล็ดเล็กและลีบ เวลาทานต้องสุกในปิง หรือตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย รสชาติหวานมันกำลังดี สี่ ทุเรียนพันธุ์หลงลับแล ทุเรียนพันธุ์หลงลับแล เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจากจังหวัดอุตรดิตถ์ หลายๆคนชื่นชอบในรสชาติ และเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่ง ลักษณะของทุเรียนพันธุ์นี้ ผลจะมีขนาดเล็ก กลมรี เมล็ดเล็กและลีบ เนื้อมีความเหนียวและละเอียด เวลาทานต้องทานตอนสุกกำลังพอดี ถึงจะอร่อย รสชาติหวานมันกำลังพอดี กลิ่นหอม กลิ่นไม่แรง หอมเหมือนดอกไม้ ห้า ทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำ ทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ได้ถูกนำกิ่งพันธุ์ไปปลูกต่อที่จังหวัดปราจีนบุรี จนเป็นที่นิยมมาถึงตอนนี้ และลักษณะของทุเรียนพันธุ์นี้ เปลือกบาง ผลสวยมีเมล็ดลีบ พูเต็ม เนื้อแน่นมีสีเหลืองเข้ม ผลจะหนักประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัม มีดอกและออกผลตามฤดูกาลปีละหนึ่งครั้ง เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ มีความมัน เนื้อสัมผัสนุ่มละเอียด หก ทุเรียนพันธุ์พวงมณี ทุเรียนพันธุ์พวงมณี เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของภาคตะวันออก เริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในช่วงที่ผ่านมา ลักษณะของทุเรียน ผลเล็ก เนื้อน้อยกว่าพันธุ์อื่นๆ เนื้อจะละเอียด มีสีเหลืองเข้ม เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย จะมีรสชาติหวานจัด กลิ่นหอมชวนรับประทาน เจ็ด ทุเรียนพันธุ์กระดุมทอง ทุเรียนพันธุ์กระดุมทองเป็นทุเรียนพันธุ์ฮิต ปลูกง่ายได้ผลผลิตเร็ว มีขายทั่วไปตามท้องตลาด ราคาไม่แพง ลักษณะของทุเรียนผลเล็ก น้ำหนักเพียงหนึ่งกิโลกรัม เนื้อสีเหลืองเข้ม เนื้อแห้งไม่ฉาบน้ำ เนื้อนุ่มเหนียว เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย มีรสชาติหวานมันกลิ่นหอม แปด ทุเรียนพันธุ์ทองย้อยฉัตร ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณดั้งเดิม เป็นที่นิยมปลูกในตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ลักษณะของทุเรียน เมล็ดเล็ก เนื้อเยอะ น้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมต่อลูก เนื้อทุเรียนจะมีสีเหลืองนวล เนียนละเอียด เป็นเนื้อครีมมีความเหนียวเล็กน้อย เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย มีรสชาติหวานกลมกล่อม กลิ่นไม่ฉุน เก้า ทุเรียนพันธุ์นกหยิบ ทุเรียนพันธุ์นกหยิบเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดนนทบุรี และได้รับความนิยม มีผู้นำไปปลูกเพื่อขายในพื้นที่ฝั่งตะวันออก จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยอง จนกลายเป็นทุเรียนพันธุ์ยอดฮิตที่ใครๆก็ต่างจับจอง ลักษณะเนื้อของทุเรียน เนื้อจะละเอียด สีเหลืองสวย เนื้อแห้งละเอียด มีความนุ่มเล็กน้อย เมล็ดลีบ ลักษณะผลจะเหมือนกับทุเรียนหมอนทอง แต่หนามจะมีความละเอียดและถี่กว่า คล้ายกับทุเรียนพันธุ์พวงมณี หลายๆคนมักบอกว่า ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นลูกผสมระหว่างทุเรียนหมอนทองและทุเรียนพวงมณี จึงเรียกว่าทุเรียนพันธุ์นกหยิบนั่นเอง เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย มีรสชาติหวานมันกำลังพอดี และมีกลิ่นหอม สิบ ทุเรียนพันธุ์ป่าละอู ทุเรียนพันธุ์ป่าละอู เป็นสายพันธุ์ผสมผสานระหว่างทุเรียนพันธุ์ก้านยาวจากจังหวัดนนทบุรี และพันธุ์หมอนทองจากจังหวัดระยอง ได้ถูกนำมาปลูกในพื้นที่ป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นสายพันธุ์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัส ลักษณะของทุเรียนจะมีเนื้อสีเหลืองอ่อน เนื้อแน่นหนาละเอียด จะมีความแห้งมันในตัว ลักษณะก้นผลจะแหลม ปลายหนามแหลมคมมาก ร่องพูชัดเจน เวลาทานต้องทานตอนสุกพอดีถึงจะอร่อย รสชาติจะมีรสมันมากกว่าหวาน กลิ่นไม่รุนแรง สายพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกในไทยจะมีด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์ ลักษณะเนื้อและรสชาติที่แตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ ตามสภาพอากาศที่เพาะปลูก มีทั้งสายพันธุ์ยอดฮิตและสายพันธุ์หายาก